สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการบินไทย ออกประกาศด่วน ห้ามพนักงานถอนเงินเกิน สามแสน หวั่นมีปัญหาด้านสภาพคล่อง จากกรณีมีกระแสข่าวว่าการบินไทยอาจจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนการยื่นศาลขอล้มละลาย และเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนั้น ปรากฏว่าสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทการบินไทยจำกัด ที่มีสมาชิกถึง สองแสนหกหมื่น คน และมีสินทรัพย์รวม ห้าหมื่น ล้านบาท เกิดความระส่ำระสายอย่างหนัก หลังจากพบว่ามีสมาชิกแห่ถอนเงินฝากเป็นจำนวนมาก สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทการบินไทย ได้ออกประกาศ เรื่องสภาพคล่อง และความมั่นคงของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทการบินไทยจำกัด ระบุว่า เนื่องด้วยสถานการณ์ข่าวสารของบริษัทการบินไทย เป็นที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน และประชาชนจำนวนมาก จนส่งผลมาถึงเสถียรภาพด้านสภาพคล่องของสหกรณ์ ในขณะที่สหกรณ์มีการดำรงสภาพคล่องอยู่ในปัจจุบันจำนวนประมาณ สี่พัน ล้านบาท แต่จากการตื่นตระหนกต่อข่าวสารของบริษัท ซึ่งเป็นคนละหน่วยงานโดยสิ้นเชิงจากสหกรณ์ อาจส่งผลให้สหกรณ์มีปัญหาด้านสภาพคล่องขึ้นได้ ดังนั้นสหกรณ์จะอาศัยอำนาจตามข้อบังคับข้อที่ ห้าสิบเจ็ด และมติกรรมการการดำเนินงานชุดที่ สี่สิบห้า เรื่องมาตรการให้บริการในช่วงการระบาดโรคติดต่อเชื้อโควิด สิบเก้า จึงขอเรียนให้สมาชิกทราบดังต่อไปนี้ หนึ่ง สมาชิกซึ่งมีความต้องการถอนเงินจำนวนมากกว่าครั้งละ สามแสน บาท หรือเดือนละ สามแสน บาท โดยไม่มีเหตุผลเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลความเจ็บป่วยใดๆ ของตนหรือบุคคลในครอบครัว หรือเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรหลาน หรือความจำเป็นอย่างอื่นใด โดยไม่มีเอกสารประกอบ จะไม่ได้รับการพิจารณาอนุมัติ โดยอาศัยมติคณะกรรมการดำเนินการดังกล่าว จนกว่าสถานการณ์ของบริษัทจะมีความแน่นอน สอง ขอให้สมาชิกทั้งหมดของสหกรณ์มีความเชื่อมั่นในความมั่นคงของสหกรณ์ ในฐานะเจ้าหนี้ของบริษัทการบินไทย ซึ่งบริษัทไม่เคยผิดนัดการชำระหนี้ สาม สหกรณ์ยังสามารถทำกำไรในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมาได้มากกว่า สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท แม้ว่าสถานการณ์ของบริษัทจะมีปัญหา เนื่องจากสหกรณ์และบริษัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อกัน นอกจากในฐานะสหกรณ์เป็นเจ้าหนี้และบริษัทการบินไทยเป็นลูกหนี้ ทั้งนี้การดูแลวงเงินเบิกถอนและสภาพคล่องของสหกรณ์ก็เพื่อเป็นการดูแลรักษาสิทธิประโยชน์ของสมาชิกโดยส่วนรวมเป็นประการสำคัญ ทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นต้นไป